สะพายไป
ต้องเชื่อมเหล็กแล้ว
ถือดีๆถือดีๆ เอาไป
เดี๋ยวไป มึงไปไหน
ไปจับมันมาดิ
เหี้ย
เอาไปเร็ว ค่อยๆเดินเข้าไปจับมัน ค่อยๆไป ค่อยๆอย่าวิ่ง อ่าเดินเข้าไปเรื่อยๆช้าๆ โอเค ชมมันหน่อย ไปจูงไปเก็บ ป่าภีมไปเร็ว ไปเปลี่ยนตัวมาเร็ว เดี๋ยวน้องกัปตันมาเรียนต่อแล้ว ไป